อน
โอ้ไม่กล้าไม่กล้าก็ 540ไงรวมกลาง
โอ้ก็จ่ายก่อนก็จนอ่ะ
อ๋อก็ไม่กล้าก็เราโอนรวมกลางไง
ไม่มีตังค์มันบอกเนี่ย
แล้วมีตังค์หรือเปล่าเนี่ย
ไอ้เหี้ยสี่เซตไม่จ่ายเลย
ก็มีก็โอนรวมกลางไง 540
ไม่รู้ไม่รู้
จะเล่นหัว
เป็นไรอ่ะ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่เอา
500 มึงบอกนี่มึงบอก
กลัว
ไม่เอา
ดิ
กลัวเดกลัวเด
ไม่เอาไม่เอา
พอบอกดิบอกว่าไอ้เหี้ยสี่เซตยังไม่จ่ายเล่นหัว500ไอ้เหี้ยบ้า
กลัวเด ก็กลัวไง
สี่เซตยังไม่จ่ายเลยเล่นหัว500บ้าเปล่า
เปล่าไอ้เหี้ย
เอาโอน
บูมได้
It's ill slick. You ain't come to correct it. You ain't talking shit about me, right? Now, now, now มีบางอย่างกูจำต้องฝากมึงและย้ำว่ามึงไม่อยากลืมแล้วคำของ KK กี่คำแล้วหลักที่หลุดจากปากมึง มึงมีปัญหาเรื่องการได้ยินแต่พาคนฟังไขว้เขวสำเนียงอเมริกาและสินก็พ่อมึงข้างไทยเท แม่มึงได้กับผัวฝรั่งก็เอาและเฉดของแม่มึงกลับถ้าพูดไม่ฟังประเดี๋ยวกูปาดคอแม่งจนแม่มึงหลับ หลอกเข้ามาเหี้ยๆแล้วบอกไม่เสียหลายอย่าเอาตัวเองไปเปรียบกับตัวเหี้ยเดี๋ยวตัวเหี้ยจะเสียหายนะ อย่าแซงมีพรสวรรค์เพราะมึงไม่มีมาตั้งแต่แรกมึงโง่เพราะพันธุกรรมที่มีมาตั้งแต่แม่ ไม่ต้องไปเสือกกับ Big Tans มึงมันแค่ same old คิดจะ grow up with big plan I'm gonna throw up shit ฟังและ sick แทนมึงเพ้อถึงทูพักแต่นอนอยู่บ้านฟัง Big Bang เพื่อนๆกูชูหมัดเพราะรู้สักคู่กูพลิกแซงมาถึงเวลากูพลิกแสลงฟังให้ดีไอสัตว์นี่ Illslick แมงกูทำเงินได้มากกว่าโคตรทั้งโคตรของโคตรมึงรวมกันและต่อให้ว่ามึงทุกๆหมดและทุกๆโคตรมึงรวมคำเมื่อ6 ปีที่แล้วกู diss กับ Upsider ตอนนั้นมึงนั่งดูโอป้าคุยกับมิเชลไฟเฟอร์อยู่เลย
Fake ass nigga. Fake it all die. Fake it all die. Fake it all die. Waiting at the always can survive. Fake it all die. Fake it all die. Fake it all die.
เบลส์
Waiting at the always can survive.
เบลส์เบล ส์แค่เด็ก mixtape มันหัดคลานมึงเสือกไปคลานตามมันจึงน่าสงสารมึงขายวิญญาณเพียงเพื่อต้องการความดัง อีฟางเมียมึงเขาได้กันหมดแทบจะทั้งจักรวาลแล้วแค่คิดก็หดเป็นกูเอาหัวโขกเต้าหู้ตายไปนานแล้ว ยังจำได้ไหมมึงเคยมากราบตีนกูให้เขียนเพลงจะให้กูช่วยได้ไงมีมือมีตีนเอ้ามึงก็เขียนเอง ที่เพลงมึงห่วยอาจเพราะว่าคุยมึงเล็กอย่าลืมไปบอกใครๆเขาด้วยมึงอมคุย KH ให้พูดอีกก็ถูกอีกกับพวกไม่รู้จะถูกผิดตอนเนี้ยบัญชีมึงถูกปิดกูพูดปุ๊บเหมือนถูกกรีดทุกทางมึงถูกบีบไม่แม้แต่จะจำชื่อมาตอนแหล่ด้วยถูกถีบเพราะด่าให้เสียถึงกำพืชและใครจะเล่นกับกูถ้าแม่งไม่ตายก็พิการที่